สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องพังบุญหลายเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ วันนี้ก็อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะคะ เพราะว่าคุณยายเขาเริ่มจะเป็นเด็กอีกครั้งแล้วนะคะ
ยังบอก เอาเอา เอา ไปเก็บมาไหม
<laughs>
ลาแล้วจ๋าพี่ลาก่อน
วันนี้ก็มืดมาตามเคยนะคะ มืดมาแต่ไม่ตกนะคะ ยายระวังถือก ระวังถือคนเด้อเอ้ยเอ้ยเอ้ย ถือกรถได้ลูกถือกรถปิกอัพเด้
สวัสดีจ้า ไป ไป
ยายบุญหลายสวัสดีแม่แม่หน่อยเร็ว
มา มานี่เร็วมา สวัสดีเออ สวัสดีจ้ากันเร็วจ้า
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะแม่แม่หน่อยเร็ว
จ้าก่อน จ้า มือบนถุง มือบนถุง
หลายสวัสดีจ้าก่อน
มือบนถุงเร็วมือบน
สวัสดีค่ะ
บน บนสูงเสียงน้ำ อือนักเลง
เสียงคือมาเถ่าแต่ละยาย
เยี่ยมยังเล่นก่อน
ก็ไม่ค่อยอยากให้ยายเล่นตรงนี้เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวกลัวจะโดนรถยนต์นะคะ ยายไม่ต้องเล่นแรงนะยายเล่นเบาๆพอ
เออเออเออ แน่แน่รถรถ ท่าสวย ท่าสวย
ยาย ยายเขาติดใจเมื่อวานนะคะ วันนี้คุณยายบุญหลายก็เลยอยากจะเล่นอีกครั้งนะคะ
แอ นแอน
ติดใจตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ
แอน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  หลุด ไปค้างนู่น
ยายเบาๆจ้ะยายเบาๆถึกเงี้ยว
โอ้ถึกเยี่ยวถึกเยี่ยว
<laughs> เบาๆนะเบาๆนะยายบุญหลายเบาๆนะ ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นจะยายใจเย็นเย็น
อ่าเก็บมา
เวลาเขายายเขาเล่นก็หน้าตาเขาขึงขังมากเลยนะคะ ตั้งอกตั้งใจเล่น
เก็บมา ดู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 เอา
ยายเดี๋ยวก่อนยายเดี๋ยวก่อนมันเข้าไปอยู่
โอ้ยแม่ ไม่ไปของไม่เก็บอีก
ยาย
ไป ถอยไป ถอยมา ถอยมาเร็ว ถอย
ระวังถือลูกหลงได้ลูก คิดว่าเป็นหล่อยางเป็นบอลเตะเอา
อุ้ย
นั่นนั่นนั่น
นี่นี่จัดไปหนึ่งป้าบ เอา ขา ถอยไปถอย
ยายบอกว่าเล่นเมื่อวานยังไม่สะใจนะคะ วันนี้ขออีกวันนะคะ ก็ ควานก็เลยจัดให้เลยนะคะ ตามใจคุณยายบุญหลาย
เอา ยังไม่ถึง
ก็ตามใจเขาก่อนนะคะ ช่วงนี้ ค่ะ ก็ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ส่งกำลังใจเข้ามาให้กับแม่ควานนะคะ ก็ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่องพังบุญหลายด้วยนะคะ ยายรถข่อยสิพังเด้อข่อยแฮงแต่บ่มีคะแนนสิสม เจ้าหมด เลยได้ถ้าเฮ็ดรถพังข่อยบ่มีรถเกี่ยวหญ้าให้เจ้าเด้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ยายบุญหลายเอาไปเตะบอลคือสิมึงดีเนาะ
ไอ้ดีปังเตะมาถึง เอ้า ยางหาย ยางหาย พุ่นยาง
มีการตัวอีก
พุ่นยาง
ยายบุญหลายกำลังสงสัยเอ้าล้อยางหายไปไหนแล้ว ยายอย่าวี่แห้งเด้อวี่มาถือแม่ควานน่ะแม่ควานเจ็บเติบอยู่เด้
รถรถรถเบาๆ
เออ
แจ็คดีเถอะว่ะ
อย่า
รถ หยุดเลย
ย่าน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  ถ้าโยนมานี่เก็บเลยได้นี่ แม่ควานจะลือยืนหลบเสาก่อนนะคะกลัวกลัวลูกหลงของคุณยายบุญหลาย วันนี้คุณยายบุญหลายมีเสียงให้แม่ๆได้ยินด้วยนะคะ ไม่รู้ว่า
เอาเอาขาบอกเอา
เสียงที่ร้องออกมานี่ดีใจหรือว่าเสียใจนะคะ
อุ้ยเจ็บขาอุ้ย ขาออกไป
<laughs> เจ็บเล็บบ่ละยายย่านเจ็บเล็บเจ็บขา ถ้า ถ้าวันไหนฝนตก คุณยายบุญหลายเขาก็จะเล่นแบบนี้เหมือนกันนะคะแล้วก็มีเสียงดังอย่างนี้ แม่ควานต้องให้ลูกชายใส่ปลอกไว้ไม่งั้นก็กลัวเขาเล่นเล่นแรงนะคะ
เล่นวิยางยางยางที่นี่ว่าแม่นยางนั่น
นี่แม่ควานก็ยืนหลบเสานะคะ แรงของช้างเวลาเขาเหวี่ยงของมันก็ ก็แรงเหมือนกันนะคะเราก็ต้องพยายามระวังตัวของเรานะคะ
โอ้ยไปเก็บมาเร็ว เก็บมาเร็ว ไป เออไปเก็บมาเออเก็บมาเร็ว เออเก่งขนาด
เอ๊ะ
มานี่มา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 
โอ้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 
มามา
ค่ะก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่เข้ามาชม คุณยายบุญหลายเมื่อวานนะคะก็ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ส่งกำลังใจเข้ามานะคะ
อุ้ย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  เตา
มันหักบันนี้รถออกบ่ได้เลยเด้
มันแห้ง มันแห้ง
<laughs> พอละยายพอแล้วพอแล้วเมื่อยล่ะ
โอ้
ค่ะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้กับช่องพังบุญหลายนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้แม่ควานก็ ลงคลิปให้ดูเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเอาไว้เจอกันในวันถัดไปนะคะ ก็แม่ควานจะให้คุณยายบุญหลายเขาออกกำลังกายให้ดูบ่อยๆนะคะ
ติดเงี้ยวแล้วก็ไป
ค่ะสำหรับวันนี้ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ